nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากวรรณกรรมที่เราคุ้นเคยกันนะครับ พูดถึงไซอิ๋วเนี่ยคณะเดินทางไปเอาพระไตรปิฎกทุกคนก็จะนึกถึงใครก่อนครับ เพราะถังสำจัง
ซุนหงคง ตือโป้ยก่าย ซัวเจ๋ง
ใช่ครับ หลักๆก็ 4 คนนี้ แต่จริง ๆ มีอีกหนึ่งชีวิตที่สำคัญมาก ขาดไปนี่การเดินทางอาจจะล้มเลยก็ได้
ใครเหรอคะ
ม้าขาวที่พระถังซัมจั๋งขี่นั่นไงครับ
อ๋อ ใช่ใช่ม้าขาว
แต่ม้าตัวนี้แบบไม่ใช่แค่ม้าธรรมดานะครับ เบื้องหลังนี่โอ้โห เป็นถึงม้ามังกรขาวไปหลงมา
ชื่อเดิมคือ Ao Lie ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นโอรสองค์ที่ 3 ของพญามังกรทะเลตะวันตก อาวยุ่นเลยนะ
โห จากเจ้าชายมังกรกลายมาเป็นม้าได้ยังไงเหรอคะเนี่ย น่าสนใจมาก
นั่นน่ะสิครับ วันนี้เราจะมาคุยแค่แก่เก่า เอ้ย เจาะลึกเส้นทางชีวิตของเขากันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ เส้นทางของ Ao Lie จากเจ้าชายผู้สูงศักดิ์มาเป็นม้าพาหนะ ในภารกิจสำคัญระดับนี้ มันเป็นเรื่องของแบบการพลั้งพลาดใช่ไหมคะ การชดใช้ความผิด แล้วก็การค้นพบตัวเองในบทบาทใหม่ ซึ่งเรื่องราวเขาเนี่ยมันมีความหมายแฝงเยอะมาก น่าคิดตามทีเดียวค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งตัววรรณกรรมเอง บทวิเคราะห์ต่างๆ หรือบริบทวัฒนธรรมจีนด้วยค่ะ เพื่อให้เข้าใจตัวละครนี้จริง ๆ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาดูกันเลย ชีวิต ความผิดพลาดครั้งใหญ่ โอกาสแก้ตัว แล้วก็ความหมายลึกๆที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะข้อคิดที่อาจจะ โดนใจผู้ฟังวัยทำงาน วัย 30-40 ที่อาจจะกำลังมองหาอะไรบางอย่างในชีวิตตัวเองอยู่ก็ได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของ Ao Lie เขาเป็นใครมาจากไหนนะครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะ เขาคือเจ้าชาย Ao Lie โอรสองค์ที่ 3 ของพญามังกรทะเลตะวันตก
ชีวิตในวังมังกรก็น่าจะสบายๆนะ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าชายองค์นี้จะค่อนข้างใจร้อนนิดนึง หุนหันพลันแล่นหน่อยๆ
ใจร้อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราต้องเข้าใจบริบทนิดนึงนะคะว่าในโลกของไซอิ๋วเนี่ยสถานะของมังกรถึงจะดูใหญ่ในทะเลหรือโลกมนุษย์ แต่ถ้าเทียบกับเทพเซียนบนสวรรค์จริง ๆ แล้ว อาจจะไม่ได้สูงเท่าบางทีก็ถูกมองเป็นรอง หรือบางตำนานก็ว่าเทพบางองค์ล่ามังกรกินเป็นอาหารด้วยซ้ำไป
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ สภาวะแบบนี้มันอาจจะสร้างแรงกดดัน ความไม่มั่นคง หรือความพยายามจะแสดงพลังจนกลายเป็นความใจร้อน หุนหันพลันแล่นของเจ้าชายหนุ่ม อย่าง Ao Lie ก็ได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจได้เลยครับ มันมีแรงกดดันอยู่เบื้องหลัง แล้วไอ้ความใจร้อนหุนหันพลันแล่นนี่แหละ ที่นำไปสู่เรื่องใหญ่
ใช่เลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตเขาเลย จากข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็ตรงกันว่า เขาพลั้งมือไปทำลายไข่มุกวิเศษ
ไข่มุกวิเศษ
ค่ะ เป็นของขวัญสำคัญจากองค์เง็กเซียนฮ่องเต้เลยนะ แล้วทำลายไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบจริง
โอ้โห แค่อารมณ์แป๊บเดียว
ๆ ใช่ค่ะ แล้วผลที่ตามมานี่ร้ายแรงมาก ความผิดครั้งนี้ถือว่าลบหลู่เบื้องสูง โทษคือประหารชีวิตสถานเดียวเลย
ประหารชีวิตจากเจ้าชายนะเนี่ย
ค่ะ ชีวิตพลิกเลย ดิ่งสุดๆ เป็นบทเรียนเรื่องการคุมอารมณ์ที่แพงมากจริง ๆ ค่ะ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะรอดมาได้
โชคดีมาก ๆ ค่ะ ที่จังหวะนั้นเจ้าแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาทรงผ่านมาพอดี พระองค์เห็นว่า AoLie เนี่ยน่าจะยังมีประโยชน์กับภารกิจใหญ่ในอนาคต ก็เลยขอชีวิตไว้จากการประหาร
อ๋อ รอดตายหวุดหวิดเลย แต่ก็คงไม่ใช่ปล่อยฟรีๆแน่ ต้องมีเงื่อนไขสิ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่การยกโทษนะ แต่เป็นการให้โอกาสแก้ตัว AoLie ก็เลยถูกเนรเทศ ให้ไปรอที่ลำธารอิงโฉที่หุบเขาเสือผาน
ไปรอทำไมครับที่นั่น
รอพระถังซัมจั๋งค่ะ รอคณะเดินทางที่จะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเขาต้องทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของคณะนี้เพื่อไถ่โทษ นี่คือทางรอดเดียวโอกาสเดียวที่เขามีตอนนั้นเลย
ฟังดูเหมือนเป็นแผนที่วางไว้เป๊ะๆเลยนะ แต่พอถึงเวลาจริงตอนคณะพระถังซัมจั๋งมาถึงเนี่ย ดันมีเรื่องอีก
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่า AoLie อยู่ในลำธารนานไปหน่อยมั้งคะ พอพระถังซัมจั๋งกับม้าเดินทางมาถึง เขาจำไม่ได้หรืออาจจะหิว คือไม่รู้แหละค่ะว่านี่คือคนที่รออยู่ ก็เลยพุ่งเข้าใส่แล้วก็งับม้าขาวตัวเดิมของพระถังซัมจั๋งเข้าไปทั้งตัวเลย
เฮ้ย กินม้าพระถังไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ กินเข้าไปเลย
โห เรื่องยุ่งเลยทีนี้ ศิษย์เอกอย่างซุนหงอคงรู้เข้าต้องโกรธมากแน่ๆ
แน่นอนค่ะหงอคงนี่โกรธจัดเลย ก็เข้าสู้กับ AoLie ทันที
พญาวานรปะทะเจ้าชายมังกร
สู้กันดุเดือดเลยค่ะ แต่ด้วยความที่ AoLie อยู่ในน้ำก็อาจจะได้เปรียบเรื่องพื้นที่นิดหน่อย ก็เลยหลบลงน้ำไปได้ การสู้ครั้งนั้นก็เลยยังไม่รู้ผลแพ้ชนะจริงๆจัง
อ้าวแล้วจะทำยังไงต่อล่ะครับ สู้กันเองก็ไม่จบแบบนี้
ๆก็ต้องพึ่งท่านเดิมสิคะ ซุนหงอคงก็ไปเชิญเจ้าแม่กวนอิมมาช่วยอีกตามเคย
เจ้าแม่กวนอิมต้องมาเคลียร์อีกแล้ว
ค่ะพอเจ้าแม่กวนอิมเสด็จมา ก็ทรงเฉลยความจริงว่า มังกรตัวนี้แหละ คือ AoLie ที่กำลังรอพระถังซัมจั๋งอยู่ และมีชะตาต้องร่วมเดินทางด้วยกันนะ
อ๋อ ความจริงเปิดเผยสักที แล้ว AoLie ทำยังไงต่อครับ พอรู้ว่าตัวเองกินม้าของคนที่ต้องมารับใช้ไปซะแล้วเนี่ย
พอรู้ความจริงทั้งหมด AoLie ก็คงทั้งตกใจ ทั้งละอาย ทั้งสำนึกผิดนะคะ เขาก็ยอมรับชะตากรรม ยอมรับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย แล้วเพื่อเป็นการแสดงความนอบน้อมการเริ่มต้นใหม่จริง ๆ เขาก็ถอดเขา ถอดเกล็ด
ถอดเขาถอดเกล็ดเลยเหรอครับ สัญลักษณ์ของมังกรเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ ถอดออกหมดเลย แล้วแปลงกายเป็นม้ามังกรขาวหรือไปหลงมา เพื่อทำหน้าที่เป็นม้าให้พระถังซัมจั๋งขี่ ชดใช้ม้าตัวเดิมที่ตัวเองกินไป ถือเป็นการละทิ้งตัวตนเก่าอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เพื่ออุทิศตนให้ภารกิจไถ่โทษนี้
โอ้โห เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบ สุดๆ จริง ๆ นะครับ จากเจ้าชายมังกร ที่น่าจะหยิ่งทะนงน่าดูมาเป็นม้าเลย แล้วบทบาทของเขาตลอดการเดินทางหลังจากแปลงร่างแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตลอดการเดินทางที่ยาวนานมากนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยอันตราย ม้ามังกรขาวก็ทำหน้าที่เดียวเลย คือแบกพระถังซัมจั๋ง
แบกอย่างเดียวเลยเหรอฮะ ครับ ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามภูเขาเป็นพันๆหมื่นๆลี้ อย่างซื่อสัตย์ไม่เคยบ่นเลย บทบาทอาจจะดูเหมือนเป็นแค่ เบื้องหลังไม่ได้ออกไปสู้กับปีศาจปราบมารเหมือนพวกพี่ๆอย่างโงคงหรือโป้ยกาย
ใช่ค่ะ ดูเหมือนเป็นแค่พาหนะ
แต่ถ้าไม่มีเขานะครับ การเดินทางนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เขาคือผู้ปิดทองหลังพระตัวจริงเลย
แต่ที่น่าสนใจนะคะ คือแม้ภายนอกจะเป็นม้า แต่ข้างในเนี่ยเนื้อแท้ความเป็นมังกร พลังของเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ
เอาเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีบางตอนที่สถานการณ์มันคับขันจริง ๆ อย่างตอนที่พระถังซัมจั๋งโดนปีศาจตัวร้ายจับไป แล้วศิษย์คนอื่นก็แบบสู้ไม่ไหวแล้ว ม้ามังกรขาวก็ยังสามารถคืนร่างเดิมเป็นมังกร หรือแปลงเป็นร่างมนุษย์ออกมาช่วยสู้ได้เหมือนกันนะคะ
โอ้โห มีฉากบู๊ด้วย
มีค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าเขายังมีพลังซ่อนอยู่ แล้วก็ความภักดีต่อภารกิจต่ออาจารย์เนี่ยไม่เคยลดลงเลย
แสดงว่าถึงจะเป็นผู้สนับสนุนก็ยังคงศักยภาพเดิมไว้อยู่สินะครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นอีกนิด เรื่องความหมายเชิงสัญลักษณ์ ตัวละครนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มีหลายแง่มุมเลยค่ะ อย่างแรกเลยในเชิงพุทธปรัชญานะคะ ม้ามังกรขาวเนี่ยมักจะถูกตีความว่าเป็นตัวแทนของคุณธรรมข้อสำคัญมากๆ คือ วิริยะ
วิริยะ ความเพียรเหรอครับ
ใช่ค่ะ วิริยะคือความเพียร พยายาม ความอดทน ไม่ย่อท้อ การที่เขาต้องแบกรับภาระหนัก ทั้งตัวพระถังซัมจั๋งทั้งสัมภาระ เดินทางฝ่าฟันอุปสรรคไปเรื่อยๆ เป็นเวลาหลายปีโดยแทบไม่มีบทบาทอื่นเลยเนี่ย นี่คือภาพสะท้อนของความเพียรความอดทนขั้นสุดที่มันจำเป็นมากๆสำหรับการจะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่หรือเป้าหมายระยะยาวค่ะ
อืม จริงด้วยครับ ถ้าไม่มีความเพียรระดับนี้การเดินทางไกลขนาดนั้นคงเป็นไปไม่ได้
แล้วถ้าจะให้ลึกลงไปอีกนะคะ ลักษณะของวิริยะที่ม้ามังกรขาวแสดงออกมามันน่าสนใจมาก ถ้าเทียบกับซุนหงอคง
ฮงคงก็มีความเพียรเหมือนกันนี่ครับ
ใช่ค่ะกับเป็นความเพียรคนละแบบ หงคงเป็นความเพียรแบบ active คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ใช้พลัง ใช้ปัญญา พุ่งชนอุปสรรคไปเลย แต่วิริยะของม้ามังกรขาว มันคือความเพียรในรูปแบบของความอดทน การยืนหยัดทำหน้าที่เดิมซ้ำๆอย่างมั่นคงสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ แม้จะไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม
อ๋อ ความเพียรคนละสไตล์
ใช่ค่ะ ซึ่งความเพียรแบบนี้นี่แหละที่สำคัญมากสำหรับการเดินทางไกล หรือเป้าหมายที่ต้องใช้เวลาใช้ความอดทนสูงๆ
โห เปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ ความเพียรแบบบู๊กับความเพียรแบบนิ่ง ๆ แต่สม่ำเสมอ แล้วสัญลักษณ์อื่น ๆ ล่ะครับ การที่เขาเป็นม้านี่มีความหมายอะไรในวัฒนธรรมจีนไหมครับ
การเป็นม้าหรือหม่า หม่ามะ ในวัฒนธรรมจีนนี้ก็มีความหมายดีๆซ้อนอยู่อีกนะคะ ม้าเนี่ยมักจะเชื่อมโยงกับความแข็งแกร่ง เป็นสัญลักษณ์พลังหยางในอี้จิง ความรวดเร็ว แล้วก็ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
ค่ะ มีสำนวนจีนที่ดังมากเลย หมาเต้าเฉิงกง แปลตรงๆก็คือม้ามาถึงความสำเร็จก็บังเกิด
อ๋อ เคยได้ยินครับ
การที่ AoLie แปลงจากมังกร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ ของสวรรค์ มาเป็นม้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทาง ความสำเร็จบนโลกมนุษย์เนี่ย มันอาจจะหมายถึงการเชื่อมพลังจากเบื้องบน สู่การลงมือทำจริง ๆ เพื่อขับเคลื่อนการเดินทางทางจิตวิญญาณของพระถังซัมจั๋งให้ก้าวไปข้างหน้าได้จริง ๆ
เป็นการเชื่อมฟ้ากับดินเพื่อให้ภารกิจสำเร็จ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วถ้ามองในภาพรวมทั้งหมดนะคะ เรื่องราวของ AoLie มันคืออุทาหรณ์ชั้นดีเลย เรื่องการได้รับโอกาสครั้งที่สอง
ใช่เลย
การไถ่โทษความผิดพลาด แล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ จากเจ้าชายที่อาจจะหยิ่ง ทิฐิสูง ใจร้อน สู่การเป็นผู้รับใช้ที่ถ่อมตน อดทน แล้วก็อุทิศตนเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริงค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วได้แง่คิดเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะถ้าเรามองในมุมของผู้ฟังวัย 30-40 ปีอย่างที่เราตั้งใจไว้ วัยนี้เป็นช่วงที่หลายคนอาจจะกำลังทบทวนชีวิตที่ผ่านมา หรือกำลังมุ่งมั่นกับเป้าหมายใหญ่ ๆ บางอย่างอยู่ บทเรียนแรกที่ชัดมากเลยคือเรื่องการรับมือกับความผิดพลาดในอดีต
ใช่ค่ะ ชีวิต AoLie เกือบจะจบไปแล้ว เพราะความผิดพลาดจากอารมณ์ครั้งเดียว
แต่เขาก็ได้รับโอกาสแก้ตัว ซึ่งเส้นทางแก้ตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ต้องใช้ทั้งความอดทน ความถ่อมตัว การลงมือทำประโยชน์จริง
มันบอกเราว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละค่ะ แต่สำคัญกว่าคือเราเรียนรู้แล้วก็แก้ไขมันยังไงมากกว่า
ๆ จริงครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องวิริยะ ความเพียรที่เราคุยกันตะกี้นี้เลย
ค่ะ ในวัยทำงานวัยสร้างตัวสร้างครอบครัว การจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยมันต้องอาศัยความสม่ำเสมอความอดทนจริง
บทบาทของม้ามังกรขาวที่ทำหน้าที่เดิมซ้ำๆแต่มั่นคง มันสะท้อนความจริงข้อนี้ได้ดีมาก
ๆ ความสำเร็จที่ยั่งยืนบางทีมันไม่ได้มาจากความหวือหวาการเป็นดาวเด่นตลอดเวลานะคะ แต่มันมาจากการทำงานหนักอย่างต่อเนื่องในส่วนของเรา แม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น หรือในบทบาทที่เป็นแค่ผู้สนับสนุนก็ตาม
ใช่เลยครับ วิริยะแบบเงียบๆแต่สม่ำเสมอเนี่ยแหละ ที่มักจะถูกทดสอบอย่างหนักในระยะยาว และประเด็นเรื่องบทบาทผู้สนับสนุนก็น่าสนใจนะครับ การที่ Ao Lie ยอมเปลี่ยนจากเจ้าชายมาเป็นม้า มันทำให้เราคิดว่าคุณค่าหรือเกียรติยศที่แท้จริง มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าตาทางสังคมอย่างเดียว
อืแต่อยู่ที่ไหนคะ
อาจจะอยู่ที่การทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และการอุทิศตัวเพื่อเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าตัวเราหรือเปล่า การค้นพบความหมายในสิ่งที่เราทำแม้จะเป็นงานเบื้องหลังก็น่าจะเป็นความสุขที่แท้จริงได้เหมือนกันนะ
เห็นด้วยเลยค่ะ และอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ เรื่องพลังที่ซ่อนอยู่ข้างใน
อ๋อ ที่บอกว่าถึงเป็นม้าแต่จริงๆยังเป็นมังกร
ใช่ค่ะ ภายนอก Ao Lie อาจดูเป็นแค่ม้าธรรมดา แต่เนื้อแท้เขายังเป็นมังกรผู้ทรงพลัง มันเหมือนเตือนใจเราว่า อย่าเพิ่งตัดสินใคร หรือแม้กระทั่งตัดสินตัวเอง จากแค่บทบาทหรือสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ ศักยภาพที่แท้จริง มันอาจจะซ่อนอยู่ข้างใน รอเวลาที่เหมาะสม หรือรอให้เราค้นพบ แล้วก็ดึงมันออกมาใช้ก็ได้ค่ะ
ชัดเจนมากครับ ลองคิดตามดูนะครับ ข้อคิดเหล่านี้อาจจะตรงใจใครหลายคน อย่างเช่น ต่อให้เป็นถึงเจ้าชายมังกรก็พลาดได้ แต่การไถ่โทษที่แท้จริงต้องอาศัยความอดทนและการอุทิศตน
หรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ต้องการความเพียรที่ยืนหยัด ไม่ใช่แค่ความฮึดสู้ชั่วครั้งชั่วคราว
และคุณค่าที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเป็นใคร แต่อยู่ที่ว่าเราทำหน้าที่อะไร และทำมันได้ดีแค่ไหน
ชอบจังเลยค่ะ ข้อคิดคมๆทั้งนั้นเลย
ถ้าให้สรุปเส้นทางของตัวละครนี้อีกครั้งนะครับ จากเจ้าชาย Ao Lie ผู้เกือบต้องโทษประหาร สู่การแปลงกายเป็นม้ามังกรขาว พาหนะผู้ซื่อสัตย์อดทน สุดท้ายแล้วปลายทางของเขาเป็นยังไงครับ หลังจากภารกิจสำเร็จ
ด้วยผลบุญจากความเพียรพยายาม หรือวิริยะ และความอุทิศตนตลอดการเดินทางหลายปีนะคะ ในที่สุดเมื่อภารกิจสำเร็จ Ao Lie ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโพธิสัตว์ค่ะ
โพธิสัตว์เลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ มีตำแหน่งเป็นพระโพธิสัตว์ มหาพลนาคาสวรรค์แปดเหล่า หรือถ้าเรียกตามภาษาจีนก็ป่าปูเทียนหลงกวางลี่ปูซ่า ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เป็นโพธิสัตว์ผู้มีพลังอำนาจในหมู่เทพนาคาทั้งหลาย ถือการบรรลุธรรม ได้รับการยอมรับในที่สุดค่ะ
โอ้โห เป็นการปิดฉากที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ นะครับ จากจุดที่เกือบจะต่ำสุด สู่การบรรลุธรรมในที่สุด
ใช่ค่ะ ม้ามังกรขาวจึงเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆ ของตัวละครที่ดูเหมือนเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆ แต่กลับมีความสำคัญล้นเหลือ แล้วก็เป็นตัวแทนของคุณธรรมวิริยะ ในรูปแบบของความอดทน ความสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นหัวใจของการเดินทางไกลสู่ความสำเร็จจริง ๆ และเรื่องราวของเขาก็เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก เรื่องการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ และการค้นพบคุณค่าที่แท้จริงผ่านการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ผมอยากชวนคิดต่ออีกนิดครับ นอกจากตัวละครหลักๆ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ แล้วเนี่ย ในชีวิตจริง หรือในเรื่องเล่าอื่นๆ มันมีผู้ปิดทองหลังพระแบบม้ามังกรขาวคนไหนอีกบ้างไหมครับ ที่เป็นพลังขับเคลื่อนเงียบๆ แต่สำคัญมากๆ ต่อความสำเร็จของส่วนรวม
น่าคิดนะคะ
แล้วในเส้นทางชีวิตของแต่ละคนล่ะครับ วิริยะหรือความเพียรในรูปแบบที่ต้องอดทน ต้องยืนหยัดทำสิ่งเดิมๆเพื่อเป้าหมายระยะยาวเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร
แล้วเราจะหล่อเลี้ยงพลังใจให้ทำสิ่งนั้นต่อไปได้ยังไง ท่ามกลางความเหนื่อย ความท้อ หรือความท้าทายต่างๆ ที่เข้ามา
น่าจะเป็นคำถามที่ดีให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ